ต่อมาในข้อ 3 วิธีการในการจัดหา การจ้างเอกชนดำเนินโครงการ หรือเพื่อเสริมการปฏิบัติงานตามหน้าที่เนี่ย ตามหน้าที่ปกติเนี่ยนะครับให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ ต่อมาในข้อ 4 ผู้รับจ้างเหมาบริการเนี่ยมีฐานะเป็นผู้รับจ้างทำของตามข้อตกลงการจ้างหรือสัญญาจ้าง ตามกฎหมายด้วยว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ นะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีสถานภาพเป็นพนักงานจ้างตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หากแต่เป็นเพียงผู้รับจ้างทำของ จึงไม่มีนิติสัมพันธ์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในฐานะนายจ้างกับลูกจ้าง ตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ว่าจ้างจึงไม่อยู่ในบังคับ ที่จะต้องนำส่งเงินสมทบในส่วนของผู้ว่าจ้าง เข้ากองทุนประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทน อย่างไรก็ดีเนี่ยหากผู้รับจ้างประสงค์ที่จะได้รับประโยชน์ของผู้ประกันตน ก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้ตามกฎหมายดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้น จ้างเหมาบริการนะครับ ก็มีฐานะเป็นผู้รับจ้างนะครับ ไม่มีสถานภาพเป็นพนักงานจ้าง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นนะครับ แต่เป็นเพียงผู้รับจ้างทำของ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ โดยสรุปเนี่ยก็ไม่มีนิติสัมพันธ์กับท้องถิ่นในฐานะนายจ้างกับลูกจ้าง ตามกฎหมายประกันสังคม กองทุนเงินทดแทนนะครับ